สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Think ช่องที่จะพาคุณมาสำรวจความคิด ความรู้สึก และเรื่องราวน่าสนใจรอบตัวเรา ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ทำให้เข้าใจตัวเอง และคนรอบข้างมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันถึงภาวะหนึ่ง ที่ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมีคนจำนวนไม่น้อยที่เคยเผชิญกับมัน หรืออาจกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่จู่ๆหัวใจก็เต้นแรง มือเย็น เหงื่อซึม หายใจถี่ และรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ร่างกายเราอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่อันตรายทางกายเลย หัวข้อวันนี้คือ โรค Panic หรือ Panic Attack ผมจำได้ว่าครั้งแรกที่ผมได้เจอกับมัน ผมกำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้า ทุกอย่างรอบตัวก็ปกติ แต่จู่ๆหัวใจผมก็เต้นแรงขึ้นเหมือนเพิ่งวิ่ง100 เมตรมาแบบไม่หยุด หายใจเริ่มถี่ เหงื่อออกมือ และในหัวคิดแค่ว่า เรากำลังจะตายหรือเปล่า ภาพคนรอบตัวเริ่มเบลอ เสียงเริ่มห่างไป เหมือนโลกค่อยๆ ปิดเข้ามา ผมต้องรีบลงจากรถไฟฟ้า และหามุมนั่งพยายามหายใจช้าๆ ซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าจะค่อยๆ กลับมาเป็นปกติ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราเรียกว่า Panic Attack ซึ่งถ้ามันเกิดซ้ำบ่อยๆ และส่งผลต่อการใช้ชีวิต จนคุณเริ่มกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ทุกเมื่อที่ออกไปข้างนอก หรืออยู่ในสถานการณ์ที่เคยเกิด มันก็อาจพัฒนาเป็นโรค Panic ภาวะนี้ไม่ได้ความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ หรือคิดมากเกินไป แต่มันเกิดจากระบบประสาทและสมองของเราที่ตอบสนองต่อความเครียด หรือความกลัวรุนแรงเกินเหตุ เหมือนสัญญาณเตือนภัยในบ้านที่ควรดังตอนมีขโมยเข้ามา แต่ดันดังทุกครั้งที่มีลมพัดผ่าน อาการของ Panic มักมาแบบฉับพลันและรุนแรง เช่น หัวใจเต้นเร็วมาก เหงื่อออก ตัวสั่น หายใจติดขัด จุกแน่นหน้าอก คลื่นไส้ หรือรู้สึกเหมือนกำลังจะเสียการควบคุมตัวเอง หลายคนถึงขั้นคิดว่าตัวเองกำลังหัวใจวาย และต้องไปโรงพยาบาลทันที แต่เมื่อหมอตรวจร่างกาย กลับพบว่าทุกอย่างปกติ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้หลายคนสับสน และวิตกมากขึ้นไปอีก ปัญหาคือเมื่อคุณเคยมี Panic Attack สักครั้ง คุณอาจเริ่มกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ความกลัวนี้เองทำให้ร่างกายเครียดตลอดเวลา และยิ่งเพิ่มโอกาสให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง กลายเป็นวงจรที่ยากจะหลุดออกมา แล้วทำไมบางคนถึงเป็นโรค Panic สาเหตุอาจมาจากหลายปัจจัย ทั้งพันธุกรรม ความเครียดสะสม เหตุการณ์กระทบกระเทือนจิตใจ หรือแม้แต่การใช้สารกระตุ้น เช่นคาเฟอีน หรือยาบางชนิด ตัวกระตุ้นเหล่านี้อาจทำให้ระบบประสาทของเราตอบสนองไวเกินไป จนเกิดอาการ สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่ามันมีวิธีช่วยและบรรเทาได้ หนึ่งในนั้นคือการฝึกสังเกตและควบคุมลมหายใจ เวลาอาการเริ่มมาให้พยายามหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ และผ่อนออกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าร่างกายปลอดภัยแล้ว บางคนใช้วิธี grounding หรือดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เช่น สังเกตสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่สัมผัส เพื่อให้จิตใจไม่จมไปกับความกลัว การพบจิตแพทย์หรือจิตบำบัดก็เป็นอีกทางที่ได้ผล โดยเฉพาะการทำ CBT หรือ Cognitive Behavioral Therapy ที่ช่วยให้เราเข้าใจความคิด ความเชื่อมโยงกับร่างกาย และฝึกวิธีตอบสนองใหม่ต่อความกลัว นอกจากนี้ การนอนหลับให้เพียงพอ ลดคาเฟอีน ออกกำลังกาย และดูแลความเครียดก็มีส่วนช่วยอย่างมาก
ผมอยากให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณเคยหรือกำลังเจอกับ Panic คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย หลายคนเคยผ่านมันมาและสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ เพียงแค่เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน จัดการกับมัน และให้เวลาในการฟื้นฟูตัวเอง เพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อาการที่เกิดขึ้น แต่คือความไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา พอเรารู้และเข้าใจมัน ความกลัวนั้นก็จะค่อยๆเลือนหายไป และขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้ แล้วพบกันตอนหน้าที่ Think ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ